ครับนี่ก็เป็นปลานิลครับที่เราอบลมร้อนไว้ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมนะอุปกรณ์นะเครื่องปรุงมาทำการนะฮะ ผัดพริกแกงฉู่ฉี่ราดบนปลานิลตรงนี้ครับก็จะมี เครื่องพริกแกง ใบมะกรูดซอย แล้วก็กะทิครับแล้วก็ในส่วนของ นะครับ พริกซอยครับเดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยครับ ในส่วนของนะฮะฉู่ฉี่ นะครับ ครับเรานำปลานะฮะนิลที่หั่นเป็นชิ้นๆเอามาอบครับอบ นะครับเราจะไม่ทอดเราใช้ลมร้อนอบครับ นะครับนี่ครับ เป็นไงครับตอนนี้ ปลานิลของเราก็นะฮะ น่าทานเลยครับ เราก็จะมาจับเรียง ครับนี่ก็เป็นปลานิลครับที่เราอบลมร้อนไว้ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมนะอุปกรณ์นะเครื่องปรุงมาทำการนะฮะ ผัดพริกแกงฉู่ฉี่ราดบนปลานิลตรงนี้ ครับ ขั้นตอนแรกพอกระทะร้อน เราก็จะนำมาในส่วนของน้ำมันใส่ลงไปครับ นะครับ เสร็จแล้ว นำพริกใส่ลงไปเลยครับนี่ครับ ตามด้วยในส่วนของ กะทิครับใส่ลงไปนี่ครับ เติมน้ำลงไปนิดนึงครับ ตอนนี้ปรุงรสได้เลยครับ เราจะใส่น้ำตาลลงไป1ช้อนนะชาครับ ตามด้วยผงปรุงรสเกลือครับใส่ลงไปหน่อยนึง เคี่ยวเลยครับเคี่ยวให้ข้น ตามด้วยผงปรุงรสเกลือครับใส่ลงไปหน่อยนึง เคี่ยวเลยครับเคี่ยวให้ข้น เอาใบมะกรูดใส่ลงไปนิดนึง เพื่อดับกลิ่นครับ ใส่พริกลงไปหน่อยครับ ครับเราก็จะทำการ นี่ครับ อันนี้เป็นปลานิลนะครับอบกรอบนี่ครับเราก็จะเอาในส่วนของ นะครับเครื่องแกงฉู่ฉี่เทราดเลยครับ ขั้นตอนการแต่งจานตอนนี้เราจะเอาใบมะกรูดซอยครับ โปะรอบตรงนี้ครับไว้บน เอาใบมะกรูดซอย ไว้บนตัว แกงฉู่ฉี่ที่เราราดปลาลงไป ครับ ตามด้วยในส่วนของพริกครับแต่งจานครับ ให้สวยงาม นี่ครับ เราก็จะได้ในส่วนของฉู่ฉี่ปลานิลอบกรอบครับ วันนี้เมนูของเรานะครับ ต้องกราบขอบพระคุณมากครับที่รับชมรายการของเรา โอกาสหน้าเราจะมีอาหารเมนูใหม่ๆ มานำเสนอท่านครับ เพื่อความสวยงามเอากะทินะฮะกล่องราดสักนิดหนึ่ง นี่ครับ สวยงามครับ